สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทย...ไม่ทิ้งกันค่ะสัปดาห์ที่แล้วเราได้มีการพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมเครื่องเล่นพุทธศักราช 2558 แล้วก็ต่อยอดกันค่ะสำหรับเรื่องราวของป้ายวันนี้ก็มีการออกเป็นกฎหมายมาแล้วนะคะเรียกว่ากฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมป้ายหรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดหรือตั้งป้ายตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารพุทธศักราช 2558 ชื่อจะยาวนิดนึงนะคะแต่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้อาคารในเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้ท้องถนนโดยเฉพาะความปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากคนที่ เรียกว่าเป็นครอบครัวของเราเราจะมีเรื่องราวตรงนี้ในการที่จะ รับทราบเรื่องกฎหมายตรงนี้ยังไงวันนี้ค่ะท่านเกียรติศักดิ์ จันทรานะคะวิศวกรใหญ่ของกรมโยธาธิการผังเมืองอยู่กับเราแล้วค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่ต่อยค่ะแล้วก็สวัสดีดร.เด่นชัย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เด่นครับ
สวัสดีครับ
อัครเดชเดชาชัยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็น ป้ายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยเรื่องเครื่องเล่นกลายเป็นว่าเครื่องเล่นคืออาคารไปแล้วเป็นเปรียบเทียบเท่ากับอาคารฉะนั้นการก่อสร้างอาคารก็
ที่ ครับ
กับเครื่องเล่นเนี่ยก็กฎหมายควบคุม
รู้สึกกฎหมายเครื่องเล่นกับกฎหมายในเรื่องการควบคุมเรื่องป้ายเนี่ยก็ออกมาเนี่ย
พร้อมๆกัน
พร้อมกัน
ไล่เลี่ยกันเลยครับคือในเดือนเมษายน
ค่ะ อือฮึ
อืม
24 เมษายน 2558 เช่นกันครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วป้ายนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากความเจริญ
ทีนี้ อืม
การเข้าสื่อการสื่อเนี่ยที่เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรง
ก็ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากรถติด
อืม
ก็จะเห็นเนี่ยป้ายเห็นตรงหน้าเลย
เคลื่อนไหว
ใช่ไหมฮะแล้วพอติดนานๆปุ๊บแทนที่จะป้ายเห็นป้ายเดียวเนี่ยตอนนี้เป็นป้ายเคลื่อนไหวเหมือนเป็นทีวีเลย
เคลื่อนไหว ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนเราก็จะเห็นเป็นป้าย inkjet ใหญ่ๆนะคะอุ้ยจะแบบใหญ่มากแล้วมีไฟส่อง
ใช่ฮะ อืม สอง
อันนั้นก็แบบ
ก็
เทคโนโลยีวันนี้เปลี่ยนเป็นจอ LED
อืม
ตอนแรกก็จอ LED แบบที่มันเป็นแสงธรรมดาเป็นภาพธรรมดาแช่นิ่งปัจจุบันไม่ใช่แล้วค่ะเหมือนจอทีวีจอยักษ์มหึมาติดตั้งอยู่ข้างหน้าเราเลย
ธรรมดา ครับ อืม จอยักษ์มือมา
ครับ
โดยเฉพาะขับรถบนทางด่วนนี่เราจะเห็นเยอะไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ทราบมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
จากการที่ขับรถแล้วดูจอเพลิน
อืม
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเหตุผลหลายๆเหตุผลนะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ต้องมีกฎหมายที่ ควบคุมดูแลเรื่องป้ายโฆษณาเหล่านี้
อือฮึ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ป้ายที่มีขนาดใหญ่ดูแลไม่ดีล้มลง
ค่ะ
ครับ
เวลามีพายุขึ้นมานี่
มานะครับ ใช่ครับ
อันตรายนะคะถ้าเกิดป้ายนั้นไม่แข็งแรง
อืม
ใช่ครับรวมไปจนถึงเรื่องอย่างที่พี่ก้อยพูดเมื่อกี้นี้ก็คือเรื่องของ
ใช่ไหมคะ
บางทีไปติดตั้งป้ายที่มีความสว่าง
ค่ะใช่
มากนะครับสร้างความเดือดร้อนทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนผู้อยู่ใกล้กับป้ายนี่ก็มี
ค่ะ อือฮึ
อืม
นะครับหรือติดรูปติดภาพที่อาจจะไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้ดึงดูดให้ผู้ใช้รถ
อืม
อืม
ถนนอาจจะ
อือฮึ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อืม
นะครับรวมไปจนถึงบางทีป้ายก็ยาวมากเลยนะครับยาวต่อ
ค่ะใช่
อืม
เนื่อง
ๆ
บดบังทั้งทัศนียภาพแล้วก็ความสวยงามของเมือง
อือฮึ อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหา
คือบางทีป้ายมันมีหลายๆป้ายเพื่อโฆษณาแล้วเรื่องราวยังไม่จบพอดูจนจบก็เสร็จก็หันกลับมาก็
อืม
ชนท้ายโครมเลยอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อย <chuckles> มันต่อเนื่องจริงๆจนแบบหันไปดูแล้วกลับมาอ้าวข้างหน้าก็ชนไป
แสดงว่าต่อเนื่อง ครับ อยากจะถามพี่นิดหนึ่งฮะรายละเอียดเนี่ยของกฎหมายเนี่ยในเรื่องว่าด้วยป้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าป้ายเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยมันมีบทเรียนตรงๆนะฮะ
อืม
แม้แต่เข้าไปทำธุระส่วนตัวเนี่ยยังถือว่าก็มีป้าย
ก็มีป้าย
หรือว่าไปเดิน ตรงนั่งรอรถหรือในแท็กซี่
อะฮะ
หรือรถเมล์ก็มีป้าย
ครับ
แต่ถ้าในแท็กซี่รถเมล์
แล้วคราวนี้ป้ายเนี่ย
ค่ะ
อะไรเนี่ยที่อยู่ในกฎหมายของพี่เนี่ยที่ต้องควบคุม
อืม มีขนาด
ครับ
มีขนาดไหมหรือยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถามละเอียดกับทาง
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
พี่นิดหนึ่งฮะ
ก็เรียนทั้ง พี่เด่นพี่ก้อยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยว่าป้ายเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเห็นว่ามีความสำคัญนะครับ
ครับ
อือฮึ
เช่นมีผลกระทบต่อความมั่นคง แล้วทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้เนี่ย
ทราบว่าพี่มีเตรียมสไลด์มาด้วยในเรื่องเดี๋ยวลอง
อืม อาเดี๋ยวคงได้
แล้ว
ดูครับ
เห็นขนาด
ก็มีการจัดประเภทว่าแบบไหนป้ายแบบ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไหนถึงจะเป็นป้ายที่เรียกว่าเป็นอาคารตามกฎหมายอาคารนะครับ
อือฮึ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับเรื่องที่หนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
ป้ายที่ไม่ว่าสร้างอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามีความสูงเกิน10เมตรขึ้นไป
อืม
นะครับจะอยู่ในที่เอกชนที่สาธารณะอันนี้ถ้ามีความสูงเกิน10เมตรขึ้นไปก็ถือว่าเป็นอาคาร
อือฮึ
นะครับ
อื
อืม
เป็นอาคารตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ
ม
โอ
ประเด็นที่
้
อือฮึ
1 ประเด็นที่2ก็คือป้ายที่อยู่ใน พื้นที่สาธารณะ
ครับ
ที่สร้างไว้เหนือนะครับที่สาธารณะที่มีความสูง
อือฮึ
เกิน2เมตรครึ่ง นะครับและมีพื้นที่ป้ายในเกิน1ตารางเมตรหรือมีน้ำหนักรวมทั้งตัวป้ายและ สิ่งที่ติดตั้งป้ายเกิน10กิโลเนี่ยก็ถือว่าเป็นป้ายตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ
อืม โอ้
อือฮึ
ก็คือน้ำหนักขนาดความสูง
อือฮึ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนั้นประเด็นที่ 2
ความสูงเกิน10 เมตร
เกิน10 เมตร
10 เมตรอันแรกนะครับอยู่ที่ไหนก็เ
ใช่ไหมคะ
อื
ป็นอาคารนะครับ
ม
ค่ะ
กรณีที่2เนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
สูงเกิน2เมตรครึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีพื้นที่เกิน1ตารางเมตรนะครับมีน้ำหนักรวมกันทั้งตัวป้ายแล้วก็
อือฮึ
โครงสร้างที่ติดตั้งป้ายเกิน10กิโลนี่ก็เป็นป้ายครับ
อืม
อืม
ประเด็นที่ 3อันนี้กรณีถ้าหากไปติดตั้งไว้ในที่เอกชน
อือฮึ
ครับ
แต่มีความสูงเนี่ยสูงกว่าระยะที่ป้ายห่างจากที่สาธารณะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นป้ายหมายถึงว่า1มีความสูงเกินกว่าระยะที่ห่างออกมาจากถนน
อืม
นะครับ
อือฮึ
และ นะตัวป้ายด้วยตัวป้ายก็ต้องมีขนาดเกินมีความกว้างเกิน50เซน มีความยาวเกินหรือมีความยาวเกิน1เมตรหรือมีพื้นที่ของป้ายเกินครึ่งตารางเมตรคือ1ตารางเมตรแล้วตัดครึ่งนึงเนี่ย
อืม อืม
นะครับหรือ
อือฮึ
อันนี้มี4หรือเลยนะครับ 3หรือ4หรือเลยนะครับเพราะนั้น
อืม ค่ะ
สุดท้ายคือมีน้ำหนักของป้ายแล้วก็สิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดตั้งป้ายเกิน10กิโลเช่นเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นป้ายนั่นหมายถึงว่ากฎหมายเนี่ยอยากนะฮะให้สิ่งก่อสร้างเหล่านี้อยู่ในการดูแลของกฎหมายเพราะว่านะครับอาจจะมีผลกระทบกับการใช้งานของพี่น้องประชาชน
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
และตามสเปคที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นป้ายที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกฎหมายนี้ขึ้นมา แล้วเขามีน้ำหนักสูงกว่ามีความสูง สูงมากกว่าหรือมีขนาดความกว้างกว้างมากกว่าตรงนี้เรามีมาตรการที่จะดูแลยังไงคะ
ในหลักของกฎหมายเนี่ยถือว่าป้าย
ค่ะ
กฎหมายไม่ย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นอาคารที่
อือฮึ
มีหรือใช้ไว้
ค่ะ
ก่อนที่กฎหมายออกนี่ก็ถือว่ายังใช้งานต่อไปได้ครับ
อือฮึ ใช้งานได้เพียงแต่ว่าต้องดูแล
ต้องดูแลรักษาให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดขณะเดียวกันป้ายที่จะสร้างใหม่และจัดเป็นอาคารเนี่ยก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายอาคารครับ
ค่ะ อืมค่ะซึ่งถ้าอยู่บนอาคารก็ต้องไม่เกิน30เมตร
ตอนนี้ป้ายเนี่ยมีทั้งอยู่บนอาคารก็มีบนหลังคาบนดาดฟ้าก็มี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ตั้งอยู่กับดินก็มี
แต่รวมกันแล้วต้องไม่เกินทั้งลมทั้งตัวอาคารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคราวนี้กฎหมายใหม่ที่ออกมาเนี่ย
ต้องไม่เกิน 30 เมตร
จะกำหนดความสูงรวมของป้ายไว้ไม่เกิน30เมตร
อืม
อืม
ฉะนั้นอาคารสูงๆต่อไปนี้เราก็จะไม่เห็นป้ายแล้ว
นะครับก็ ใช่ครับ
เพราะว่า
ก็
ขนาดป้ายเองมันก็เกือบ10เมตรแล้วนะคะต่อป้ายหนึ่ง
อืม
ครับ
ที่เห็นอยู่บนหลังคาตึก
คือถ้าเกิดอยู่ในพรบความหมายของถ้าเกิดอยู่ในพรบควบคุมอาคาร
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
งั้นหมายถึงว่าก็คือต้องยื่น แบบเพื่อให้อนุมัติจาก
อือฮึ
ใช่ครับ
เขต
ใช่ฮะ
โดยมีวิศวกรควบคุม
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกไหมฮะเมื่อแบบอนุมัติถึงสามารถ ก่อสร้างได้
ครับ
เพราะการมีวิศวกรควบคุมก็แสดงว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญทางด้านนี้ได้มาวิเคราะห์แล้ว
อืม อือฮึ
ใช่ครับ
ดูโครงสร้าง
งั้นก็คือจะเน้นในเรื่องเกี่ยวความปลอดภัย
ค่ะ
ใช่ครับ
ความมั่นคงหลัก
ค่ะ
ว่าไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่วันหน้าเนี่ยลมมาแรงๆฝนตก
อืม
อืม
มีพายุค่ะใช่
พายุมา อย่างเงี้ยเราก็จะมีการคิดคำนวณละโดยที่
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วิศวะคราวนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยก็
อือฮึ
โดยทั่วไปวิศวกรก็ต้องคำนวณอย่างดีละว่า
อือฮึ
เมื่อมีพายุมา ลมมาป้ายไม่ใช่ว่าอยู่ๆล้มไปทีก็ไป
ฐานจะมีความแข็งแรงในการต้านลมได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ฮะ ไม่งั้นเนี่ยก็ล้มไปทับตึกไปทับรถอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นเป็นประเด็นแรกเลยครับคือความมั่นคงแ
ครับ
ค่ะ
ข็งแรงของโครงสร้างเนี่ย
อืม
อือฮึ
คือถ้าไม่มั่นคงแข็งแรงแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีความหมายแล้วครับเพราะมันอาจจะพังลงมาเกิด
ครับ
อืม
อันตรายเพราะฉะนั้นก่อนตอนขออนุญาตเนี่ยจะต้องมีวิศวกร
ครับ
ออกแบบนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ในกฎหมายได้กำหนดเพิ่มเติมจากต้องกราบเรียนว่าจริงๆกฎป้ายเองเนี่ยก็มีกำหนดในพรบควบคุมอาคารและเมื่อตอนออกกฎกระทรวง
อืม
55 นะครับฉบับที่55เนี่ย
อืม อือฮึ
แต่รอบนี้รอบปี 2558 เนี่ยเรากำหนดเพิ่มเติมโดยเฉพาะความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะต้องมีวิศวกรออกแบบนะครับมีรายละเอียดจุดต่อต่างๆจอยต่างๆของโครงสร้างเนี่ยจะต้องมีรายละเอียด รอยต่อระหว่างโครงสร้างกับฐานราก
อืม
อือฮึ
อืมต้องใช้วัสดุแบบไหน
โครงสร้างกับป้ายอย่างเงี้ยแล้วตัวป้ายเองก็ต้องเป็นวัสดุทนไฟป้ายและตัวโครงสร้างต้องเป็นวัสดุเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนที่เป็นของใหม่นะครับตามพรบนี้
อืม
อืม
รวมถึงตำแหน่งนอกจากโครงสร้างต้องมีความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยตำแหน่งในการติดตั้ง
ระยะห่างในการติดตั้งจากถนนเท่าไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เพราะบางทีเน้นในเรื่องความถูก
อือฮึ
เพราะว่าโดยจะอาจจะจ้างช่างทั่วไปหรือร้าน
ครับ
ที่เกิดจากความชำนาญทำมา ต่อเนื่องหรือเป็นลูกจ้างแล้วก็เติบโตมาเนี่ย
อือฮึ
ครับ
บางทีที่เห็นที่เราเห็นก็คือเหล็กบางมาก
อืม
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดวิศวะเนี่ยก็จะมีการคำนวณในเรื่องความสูงน้ำหนัก
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะป้ายเนี่ยเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายนอก
ครับ
เจอทั้งแสงแดด ฝนโดยเฉพาะลมนะครับในหน้าลม
อ่า
อือฮึ
อาจจะมีลมกันโชกมีพายุ นะครับถ้าเราดูแลป้ายพวกนี้ไม่ดีซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้พวกโลหะใน
ครับ ครับ
อืมเราอาจจะมีตัวอย่าง
การประกอบเป็นโครงสร้างป้าย
นี่จะ
ตัวนี้ก็อาจจะ
อืม
ตัวอย่างป้ายภาพ
ทำให้ เกิดปัญหาว่าป้ายนี่ล้มลงมาเพราะป้ายมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับป้ายใหญ่มากๆก็มีอยู่ใกล้บ้านเรือนก็มี
ค่ะ นี่ขนาดดูจากในภาพเนี่ยนะคะเห็นฐานเขาก็ใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
ฐานใหญ่แต่ว่าพอเจอพายุหนักขึ้นมานี่
เนี่ยฮะจุดต่อต่างๆเนี่ยแหละครับถ้าหากไม่ดูแลไม่ถูกก่อสร้างและคำนวณโดยผู้ที่มี
เอาไม่อยู่แน่ ค่ะ
ความรู้
ความรู้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดปัญหาอย่างที่เห็นตามภาพเนี่ยครับล้มมาโดนบ้านบางโดนรถยนต์โดน
อืม
อือฮึ
ทรัพย์สินโดน หรือแม้แต่โดนอาจจะเสียชีวิตได้ถ้าเราอยู่ไปใกล้ๆป้ายนี้
ที่ผมทราบมาถ้าเกิด
อืม
วิศวกรเนี่ยเขาจะคำนวณว่าโอเคจุดต่อหรือในแต่ละส่วนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
การรับน้ำหนักจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับโดย
อืมอันนี้ก็ล้มล้มลงมา
มีการตรวจสอบในเรื่องแรงเสียดทาน
เฉพาะปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องการคำนวณแรงลมนี่กำหนดเป็นมาตรฐานเพิ่มเติมขึ้นเรียกว่ามาตรฐานการคำนวณแรงลม
ค่ะ
โอ้โหนี่เลยละฮะ
นะครับ ครับและการตอบสนองของอาคารอันนี้อาจจะถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับก็จะทยอยบังคับใช้ในกฎหมายใหม่ๆที่ออกมาก็จะมีความแม่นยำนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ มีความ
เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตมาใกล้ๆให้ได้
เชิญครับ นะครับอันนี้ทั้งผู้ออกแบบเองแล้วก็ เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นท่านสามารถขอได้ที่โยธาผังเมืองจังหวัดนะครับ
อือฮึ
ครับ
หรือท่านดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้ครับอันนี้เรามี
อืม
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ
สามารถที่จะปริ้นออกมาดาวน์โหลดได้ทั้งเล่มเลยนะคะโดยไม่
ทั้งตัว ได้เลยครับ ใช่ครับ
อืม
ต้องไป เสียเวลา
ใช่ครับทั้งตัวกฎหมายแล้วก็มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้นะครับท่านดูได้เลย
ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่าหมวด
ในเว็บไซต์กรม
อือฮึ
เอลักษณะนี้ก็คือความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัย
ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้สิ่งหนึ่งที่พอมันมีป้ายเยอะๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันมีความระเกะระกะ
อือฮึ อืม
พูดถึงเนี่ยมันเหมือนแทนที่จะดูแล้วสวยงามเนี่ย
ไม่เป็นระเบียบเนาะ
มันก็ไม่เป็นระเบียบ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้กฎหมายเนี่ยได้ครอบคลุม
ค่ะ
ไหมฮะ
ครับก็
หรือแบ่งการจัดระเบียบ
ใช่ครับคือความที่
ยังไงไหมฮะ
ป้ายเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางสายตาได้
ครับ
อืม
นะครับเช่นอาจจะทำให้สภาพของเมืองเนี่ยอาจจะดูรกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
เกิดทัศนะอุจจาระก็ได้บางคนก็มองไปถึงขั้นนั้นนะครับ
อืม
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 นั้นกฎหมายเองเนี่ยมองว่าการกำหนดให้ป้ายรวมถึงตัวอาคารมีความสูงแล้วไม่เกิน30เมตรเนี่ยหมายถึงว่ามุมมองจากนี้ไปไม่ใช่ป้ายเนี่ยจะสูงมากจนบดบัง
อือฮึ
ทัศนวิสัยของเมืองนะครับ
ครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับกรุงเทพมหานคร เองก็ได้ออกข้อบัญญัตินี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับป้ายมาตั้งแต่ปี
อือฮึ
49ว่า
อือฮึ
ถนน106 สายเนี่ยตลอดกรุงเทพมหานครเนี่ยทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับระยะห่างจากขอบเขตถนนออกไปฝั่งละ50 เมตรเนี่ยห้ามสร้างป้ายแล้ว
อืม
ยกเว้นป้ายที่บอกเกี่ยวกับเรื่องสำคัญเช่นป้ายชื่อร้านนี้ได้ป้ายตอก
อืม
อืม
ซอกซอยนี้ได้
อือฮึ
นะครับ
ชื่อร้านค้าเหรอ
อย่างนี้ยังมีได้อยู่แต่ไม่ใช่ป้ายโฆษณา
อ๋อโอเค
แต่ว่าเขาแต่ร้านค้าเขาก็จะมีขนาดที่คงไม่ใหญ่โตเกินถึงขนาดที่มันจะกินพื้นที่ล้ำออกมานอกถนนใช่ไหมคะส่วนใหญ่
ป้ายโฆษณาในระยะ 50 เมตร ใช่ครับแต่
มันมีกฎ
ข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงว่าป้ายโฆษณาทุกประเภทเลย50 เมตรเข้าไปเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
อืม
ไม่ได้เลยเพราะนั้นก็จะเป็นการ
อือฮึ
จำกัดนะครับ จำนวนของป้ายโฆษณานะครับให้ดูน้อย
อืม
อืม
ลงไปนะครับ
แต่อะไรที่เกิดก่อนก็อนุโลมกัน
ครับ
ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ไป แต่ก็ถ้าหากว่ามี เรื่องของความไม่ปลอดภัยก็จะมีกฎหมาย บทลงโทษ
ถูกต้องครับเพราะว่าป้ายก็เป็นอาคารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็มี3 ลักษณะเกิน10
อือฮึ
เมตรหรือมีความสูงถ้าอยู่ในพื้นที่สาธารณะสูงเกิน2 เมตรครึ่งมีขนาดป้ายตามที่กฎหมายกำหนด
อืม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ และกฎหมายใหม่นี้จะมีควบคุมไหมคะอันนี้พูดกรณีว่าป้ายที่มันถูก สร้างไปแล้วนะคะก่อนที่จะมีกฎหมายนี้ออกมาเนี่ยแล้วป้ายนั้นมันเกิดหล่นทับ
ครับ
รถยนต์ที่จอดข้างทางขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมีเรื่องของประกันเข้ามาไหมคะ
ต้องมีครับป้ายใหม่ๆที่ต้องทำเนี่ยนะครับจากนี้ต้องมีการจัดทำประกันภัย
ค่ะ แต่ถามหมายถึงนะของเดิมป้ายเดิม
นะครับต่อผู้ บุคคลที่3
เป็นของใครคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเขาชดใช้เขาไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับทั้งระหว่างการก่อสร้างและการใช้ป้ายเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างกรณีแบบนี้ มันมีการกำหนดส่วนต่างๆของป้ายไว้ว่านะครับส่วนสูงเนี่ยอย่างกรณีป้ายตามภาพที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ติดตั้งไว้หน้าร้าน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะต้องมีความสูงของป้ายเนี่ยไม่เกิน1
ค่ะ
ใน 3ของความสูงของอาคารนะครับแล้วก็ต้องไม่เกิน15
อืม
เมตรส่วนบนก็ต้องไม่เกินความสูงของอาคารที่ตั้งป้ายนั้น
ค่ะ อ
จุดสูงสุดขอืงผนังอาคารนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
มตามลูกศรที่ชี้ให้เห็นน่ะนะคะค่ะ
ซึ่งอันนี้หมายถึงว่าถูกต้องใช่ไหมฮะ
อันนี้ถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องดูว่าถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าดูตามภาพเนี่ย
อืม
สูงไม่เกินอันนี้ถือว่าถูกต้องไม่สูงไม่เกินผนังของอาคารนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังพออยู่ในสภาพที่รับได้นะคะ
ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีป้ายที่ติดตั้งกับอาคาร
ค่ะ
ที่มีกันศาสตร์ก็มี
อื ม
นะครับอาคารที่ไม่มีกันศาสตร์ก็มีติดตั้งป้ายอย่างกรณีเนี่ยเป็นป้ายที่ยื่นจากผนังอาคารเนี่ยนะครับสามารถติดตั้งได้โดยที่ไม่ยื่นเกินแนวกันศาสตร์นะครับและให้สูงได้ไม่เกิน60
ค่ะ ค่ะ
เซน นะครับหรือมีพื้นที่รวมแล้วเนี่ยไม่เกิน2 ตารางเมตรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะควบคุมขนาดของป้ายเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อืม
อือฮึ ค่ะ
ก็ยังมีข้อกำหนดเยอะแยะนะครับที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องรบกวนทางทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ช่วยดูรายละเอียดในกฎหมายด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะอันนี้ก็คือความสูงของป้ายจากพื้นไม่เกิน 2ไม่น้อยกว่า 2 เมตร 50
ไม่น้อยกว่า 2 เมตรครึ่งนะครับ
ค่ะ เพราะว่าก็ไม่นั้นก็จะไล่กับ เดี๋ยวนี้คนสูงด้วยนะคะคนโตสูง
ใช่ครับ
180 กว่า 190 กันก็เยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่ต้อง
ค่ะ
อืมเพราะบางที่นี่มีติดป้ายไว้ใต้กันสาด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างนี้ครับเรื่อง
เดินไปแล้วไม่มีความปลอดภัย
สิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดหรือตั้งป้ายเนี่ยก็จะต้อง
ค่ะ
ทำด้วยวัสดุทนไฟทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่ามี
อืม
อัคคีภัยมีอะไรแล้วป้ายล้มลงมาเลยอย่างนี้นะครับก็
อืม
อื
ต้อง
ก็ไปติดไฟก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้อีกต่างหาก
กลายเป็นอัคคีภัย
ใช่ครับ
ใช่
ไป
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับเป็นกรณีที่ป้ายเนี่ย
ความสูง
อยู่บนติดตั้งบนพื้นดินไม่ได้อยู่บนอาคาร
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราไปสร้างป้ายที่ บนดิน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสูงเนี่ยไม่เกินที่วัดหมายถึงว่าป้ายเนี่ยเมื่อล้มผมยกตัวอย่างสมมติว่าป้ายล้มเนี่ยก็ต้องไม่ไปโดนที่ข้างๆนั่นคือความสูงเนี่ยก็จะต้องไม่สูงเกินระยะที่ป้ายนั้นห่างจากแนวเขต
ค่ะ อือฮึ 32 เมตร
กึ่งกลางถนนด้านหน้าฐานะเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
รวมไปถึงระยะที่ห่างกับที่ข้างเคียงด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือรัศมี 32 เมตรนะคะ
ใช่ครับอันนี้กรณีที่ท่านเห็นตามภาพเนี่ยเป็นข้อกำหนดข้อหนึ่งนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยป้ายเนี่ยจะไปสร้างติดกันเป็น
อืม
ผืนยาวๆ
อืม ครับๆ
อือฮึ
นะครับตอนนี้กฎหมายนี่จะกำหนดให้ป้ายเนี่ย
ใช่ครับ
มีความยาวหรือความกว้างแนวนอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สูงสุดไม่เกิน32เมตร
อือฮึ
ความสูงรวมเนี่ยไม่เกิน30เมตร
อืมค่ะ
และถ้าท่านจะไปสร้างป้ายที่ต่อเนื่องเนี่ย
ต้องมีเว้นระยะ
ระยะเนี่ย ครับจะต้องไม่น้อยกว่าความสูงของป้ายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านจะ
อ๋อค่ะ
อืม
ไปสร้างป้ายติดกันยาวเหมือนในอดีตนี่ไม่ได้แล้ว
ครับ
อืม
นะท่านต้องเว้นระยะนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนรายละเอียดของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะฮะ
ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะคะ อันนี้ทำให้เรามองออกชัดขึ้นนะคะว่าวันนี้ถ้าจะมีป้าย
อืม
เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมาตรฐานในการที่จะก่อสร้าง ต้องอยู่ภายใต้กฎนี้
มัน เพื่อความมั่นคงและปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแ
ทั้งเพื่อความมั่นคงปลอดภัย ใช่ครับ
ค่ะ
ต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีป้ายอันหนึ่งอะพี่ก้อยนะพี่ฮะป้ายที่มันมีอย่างที่เป็นป้ายจอ
ป้ายที่เห็นที่บอกมานะตั้งแต่ตอนแรก
LED เนี่ย
ค่ะ
มันให้ความบันเทิงใช่แต่บางทีเนี่ยมันก็เป็นการรบกวน
ใช่ รบกวนสายตาอืม
ต่ ต่อผู้ใช้ถนนหรือ
ครับ
อือฮึ
ง่ายๆคือคนที่อาศัยอยู่บริเวณข้างๆยิ่งถ้าเกิดเป็น
โดยเฉพาะคนที่มีบ้านอยู่ริมถนนนะพี่เด่นนะ
ใช่ฮะ
ครับ
มันจะมีไฟแสงเนี่ยที่รบกวนเข้ามาผ่านลอดหน้าต่างผ่านลอด
ครับผม
กระจกช่องแสงเนี่ย
ฮะ
นอนไม่ได้นะคะอืม
ทีนี้กฎหมายเนี่ยได้ครอบคลุมถึงตรงนี้ไหมครับเป็น
ครับ
อือฮึ
ยังไงครับ
ครับคือกฎหมายได้กำหนดเรื่องระบบการจัดแสงสว่างไว้เช่นกันนะครับ
ครับ
ค่ะอือฮึ
ว่าการจัดให้มีระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่ส่องกับป้ายเนี่ย
อืม
หนึ่งจะต้องไม่รบกวนคนที่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ป้ายนั้น
ค่ะ
อืม
นะครับขณะเดียวกันก็ต้องไม่รบกวนการมองเห็นของผู้ที่ใช้ถนน
อือฮึ
ครับ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับจากการขับขี่แล้วไปพบว่าป้ายมีแสงสว่างจ้ามากๆอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
ก็เห็นมีหลายป้ายนะคะที่วันนี้เนี่ยลดแสงลงไปเยอะเลยหลังจากที่มีกฎตัวนี้ออกมาเนี่ย
อืม
ครับ
เราเคยผ่านขับรถผ่านนะคะพี่เด่นแล้วเห็นว่าขับแล้วทนไม่ได้แสงแรงมากแต่พอตอนหลังพอมีกฎกระทรวงนี้ออกมาเนี่ยแสงที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมีปริมาณลดลงทำให้เราแบบรู้สึกไม่แสบตาก็แสดงว่า
ครับ อืม อืม
มีผลบังคับใช้
ครับ
ทำให้เจ้าของป้ายนี่เขาต้องปฏิบัติตาม
ลดความสว่าง
ครับ
ใช่
ความ
เช่นเดียวกันกับแสงที่ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงป้ายนั้นด้วย
ไหมคะ ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่เป็น
อืม
โดยเฉพาะที่เราเห็นก็คือไม่น่าจะเกิดขึ้นคืออุบัติเหตุบนท้องถนน ที่มาจากแสงสว่างจากป้าย
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งนะ
อันนี้ก็เป็น
ครับ
อ่า
ครับเรื่องแสง
พวกนี้ก็คือจะอยู่ ถ้าเกิดในกฎหมายเนี่ยมีบอกไหมครับว่าถ้าเกิด ตีกรอบไหมครับว่าถ้าเกิดปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติเนี่ยมีบทบัญญัติในการลงโทษยังไงครับ
อือฮึ
เช่นเดียวกันครับป้ายก็ถือว่าเป็นอาคาร
ค่ะ
อาคารอ๋อ
นะครับก็ต้องใช้บท
อืม
คำสั่งต่างๆโดยเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพรบควบคุมอาคารพศ
อือฮึ
อืม
2502เช่นกันเลยครับ
ค่ะก็ตรงนี้เราก็อยากจะให้ท่านเกียรติศักดิ์ จันทราทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะเพราะว่า วันนี้บ้านเรามีกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนผู้ใช้บริการหรือผู้ประกอบธุรกิจแล้วเนี่ยก็อยากให้ท่านทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่าถ้าเราได้มีการปฏิบัตินะคะตนเป็นคนดีแล้วก็เรียกว่าอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็ปฏิบัติตามกฎกระทรวงเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นในสังคมไทยนี้ก็คงจะมีเรื่องอะไรที่ดีที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ เป็นประโยชน์
อาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับชีวิตประจำวันของมนุษย์เรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายที่ดูแลเกี่ยวเรื่องอาคารแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย
ค่ะ
รวมไปถึงระบบของผังเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่จะทำให้
ครับ
เราอยู่ด้วยความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินอยู่ด้วย
ค่ะ
อยู่กับเมืองที่มีคุณภาพนะครับเช่นเดียวกันกับป้ายเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
บอกเรื่อง
ค่ะ
ชื่อร้านเราก็มีชื่อบ้านเราก็มีนะชื่ออาคารเราก็มีเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
อือฮึ
การที่ป้ายมีกฎหมายควบคุมอย่างนี้ก็อยากจะให้ทั้งผู้ประกอบการด้วยเจ้าพนักงานที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะจะไปเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตาม
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ต่างๆนะครับอาจจะได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากป้ายที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ต้องช่วยกันดูแลให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
อือฮึ ค่ะท่านผู้ชมคะพูดถึงในเรื่องราวของพรบที่ออกมาวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยกฎหมายที่ออกมาเนี่ยมีมากมายทีเดียวนะคะก็เป็นผลงานอันหนึ่งของสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่แน่นอนค่ะเจ้ากระทรวงแต่ละกระทรวงที่จะต้องทำงานปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎหมายที่ออกมาแต่ละฉบับนั้นท่านก็คงจะต้องเข้ามากำกับและดูแลแล้วก็ช่วยกันที่จะทำให้กฎหมายนี้มี มีประสิทธิภาพและมีศักยภาพ แต่กฎหมายจะมีประสิทธิภาพหรือศักยภาพอย่างไรก็ตาม ก็อยู่ที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันค่ะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกิดขึ้น วันนี้เราเชื่อว่าสังคมไทยจะเป็นสังคมที่น่าอยู่อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านเกียรติศักดิ์ จันทรานะคะท่านวิศวกรใหญ่ของกรมโยธา
ครับยินดีครับ ขอบคุณ
ครับพี่
ธิการ
ครับ
และผังเมือง
ครับ
และวันนี้คนไทยไม่ทิ้งกัน เราอยากฝากให้คนไทยทุกคนช่วยกันดูแลประเทศไทย รักเมืองไทยแล้วก็ใส่ใจห่วงใยคนไทยด้วยกันแล้วเราก็จะพบแต่ความสุขตลอดไปค่ะ วันนี้ที่ฉันฐานิญา พงษ์ศิริ ดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัย และคุณเกียรติศักดิ์ จันทรา ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ